สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งคำสอนนะครับที่เราเคยได้ยินมาตลอดคือศีรษะนิ่งหรือให้หน้านิ่งครับให้ตามองลูกนั่นเองครับซึ่งมันเอฟเฟกกับวงสวิงของเราในปัจจุบันมากมันคืออะไรนะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังกันเลยนะครับก็อย่างที่โปรสมัยก่อนชอบบอกนะครับตายังไงให้มองลูกไว้พอ Impact เสร็จปุ๊บก็ให้มองลูกไปก่อนแล้วค่อยให้ตานั้นมองขึ้นไปนะครับซึ่งมันเอฟเฟกอย่างไรสำหรับคนที่อาการเขาเรียกว่าไม่มีความแข็งแรงมากเพียงพอในกล้ามเนื้อเรียกว่ากล้ามเนื้อคอนะครับแล้วสังเกตว่าอย่างรอรี่เนี่ยเวลาดูภาพนิ่งตอน Impact เขานะครับเราสังเกตว่าคอเขาเนี่ยแทบจะติดกับหัวไหล่ขวานะครับตอนลง Impact ในทางกลับกันนะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถมีความยืดหยุ่นในกล้ามเนื้อคอได้เนี่ยเขาจะทำให้ไม่สามารถสวิงได้ smooth หรือว่าราบรื่นนั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตั้งแต่การขึ้นวงสวิงนะครับถ้าเรารู้สึกว่าศีรษะเนี่ยอยู่นิ่งจนเกินไปนะครับหรือว่าตาเนี่ยมองที่ลูกเกินไปมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหมุนหรือ turn ได้เต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้นในทางกลับกันศีรษะเราเนี่ยนะครับหรือกระดูกกะโหลกเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะ ประกอบกับความสามารถในการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อคอของเราไม่เท่ากันจะสังเกตว่านักกอล์ฟหลากหลายคนเนี่ยนะครับเวลาขึ้น backswing เนี่ยจะสังเกตว่าศีรษะเนี่ย จะหมุนตามมาด้วยเล็กน้อยนะครับจะสังเกตว่าเขาแทบจะใช้ตาซ้ายเนี่ยที่มองลูก นะครับจะค่อยๆขึ้น turn หมุนมานะครับแล้วศีรษะเนี่ยก็จะมีอาการเคลื่อนที่หมุนมาเล็กน้อยลักษณะนี้ในทางกลับกันคนที่ไม่ยอมให้ศีรษะเคลื่อนที่เลยนะครับ มันจะติดมันจะหมุนไปต่อไม่ได้แล้วเขาก็จะใช้แต่แขนตีลักษณะนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นนักกอล์ฟหลากหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮนริกสเตนเซนแอนนิกาโซเรนสแตมนะครับหรือหลากหลายคนโปรเอ็มวุฒิก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เวลาตอนตีนะครับสังเกตดีว่าตอนก่อน Impact จะสังเกตว่าศีรษะของเขานะครับแทบจะ turn หมุนไปก่อนลักษณะนี้เพื่ออะไรครับกอล์ฟเป็นกีฬาที่ต้องใช้การหมุนเพราะฉะนั้น ถ้าคนที่ไม่สามารถมีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเพียงพอนะครับถ้าเราไม่สามารถเปิดไปทางซ้ายได้เพราะมันติดคอมันติดศีรษะที่มองลูกอยู่นะฮะมันก็จะไปแต่แขน เพราะฉะนั้นลองดูครับสำหรับนักกอล์ฟทั่วไปนะครับซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่า ไม่มีความสามารถในความยืดหยุ่นมากพอเนี่ยนะครับ ลองดูครับลองปล่อยครับให้ศีรษะเคลื่อนที่มาทางด้านขวาตอน back swing ในทางกลับกันตอน down swing นะครับ ลองปล่อยนะครับให้ศีรษะ หันไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับที่จะลงมา Impact แล้วสังเกตดูว่าในจังหวะนี้นะครับ หน้าอกผมจะเปิดนะครับตัวผมพร้อมที่จะ หมุนส่งออกไปแล้วเปิดหมุนเข้าไปหาเป้านะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ศีรษะนิ่งนะครับมันเป็นเอฟเฟกที่เราได้รับคำสอนต่อกันมานานมากนะครับพยายามปล่อยศีรษะให้มันหมุนไปตามตัวที่เราหมุนออกไปนะครับลองดูนะครับขึ้นไปปุ๊บศีรษะหมุนมาทางขวาไม่ต้องนิ่งนะครับพยายามใช้ตาซ้ายมองลูกพอลงมานะครับลองดูนะฮะ พยายามให้ศีรษะใช้ตาขวามองลูกอยู่แล้วก็ให้ตัวเปิดให้ศีรษะหมุน turn ไปก่อน ลักษณะนี้ครับลองดูฮะ สังเกตดูว่าตัวผมนะครับ หมุนไปทางด้านหน้านะครับลูกออกไปโดนดีแล้วรับรองครับว่าถ้าจะตีกอล์ฟได้แม่นยำยิ่งขึ้นหมุนไปด้านซ้ายหมุนไปด้านขวาได้ดีขึ้นแน่นอนครับ
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ขอบคุณครับ